สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดลฤทัยพัฒนาวิจิตรนะคะ เป็นแพทย์โสตศอนาสิกวิทยาประจำโรงพยาบาล Rajthanee ค่ะ ค่ะ ตัวมะเร็งหลังโพรงจมูกนะคะ ก็เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากความผิดปกติของตัวเยื่อบุหลังช่องโพรงจมูกค่ะ เท่าที่มีข้อมูลในปัจจุบันนะคะ ยังไม่ได้ทราบสาเหตุทั้งหมดของการเกิดโรคมะเร็งหลังโพรงจมูก แต่ว่ามีปัจจัยหลาย ๆ ด้านที่เป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้เกิดการพัฒนาเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกอะค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของปัจจัยด้านพันธุกรรมนะคะ พบว่ามะเร็งหลังโพรงจมูกพบบ่อยในเชื้อชาติจีนนะคะ ทั้งจีนที่บริเวณจีนตอนใต้ ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ รวมทั้งจีนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะ นอกจากเรื่องปัจจัยด้านพันธุกรรมแล้วนะคะ มีปัจจัยด้านของการติดเชื้อไวรัสนะคะ บางประเภท เช่นเรื่องของติดเชื้อไวรัส อี บี วี นะคะ หรือ Epstein-Barr ไวรัส นอกจากเรื่องของการติดเชื้อไวรัส ปัจจัยที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม คนไข้อาจจะได้รับการสัมผัสกับสารก่อมะเร็ง หนึ่งในนั้นคือเรื่องของอาหารค่ะ อาหารที่เป็นสาเหตุเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งหลังโพรงจมูกก็คืออาหารประเภทหมักดอง หรือว่ามีสารไนโตรซามีนนะคะ เจอได้ทั้งในอาหารหมักดองเอง แล้วก็ในเรื่องของอาหารแปรรูปนะคะ พวกแฮม ไส้กรอก กุนเชียง นอกจากเรื่องอาหารเนี่ย สารก่อมะเร็งก็อาจจะพบได้จากการสูดดมควัน การเผาไหม้ควันไม้ เรื่องของการสูบบุหรี่ค่ะ รวมทั้งทั้งสูบเองและการสัมผัสควันบุหรี่จากคนรอบข้างด้วยค่ะ บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นบริเวณที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกว่าคนไข้จะเริ่มมีอาการอาจจะเป็นช่วงในระยะที่เริ่มลุกลามแล้วนะคะ โดยที่อาการที่พบได้เนี่ยที่พบได้บ่อยที่สุดเลยคือเรื่องของก้อนที่คอนะคะ เริ่มต้นมันอาจจะเริ่มเป็นที่ข้างเดียวกับบริเวณที่มีตัวมะเร็งก่อนนะคะ เมื่อคนไข้มาตรวจเนี่ยก็อาจจะเจอว่าเป็นเรื่องของต่อมน้ำเหลืองอักเสบหรือต่อมน้ำเหลืองที่โตผิดปกตินะคะ แต่ลักษณะของตัวมะเร็งเองเนี่ยเมื่อได้รับการรักษาไปแล้ว เช่นการได้ยาฆ่าเชื้อ ตัวก้อนเองอาจจะไม่ได้ยุบลง ทำให้หลังจากการรักษาไประยะหนึ่งอาจจะต้องตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ นอกจากเรื่องของก้อนที่คอแล้วเนี่ย เอ่อ อาการที่พบได้หลักๆก็คืออาจจะเป็นอาการทางด้านโพรงจมูกนะคะ คนไข้มักจะมาด้วยเรื่องของคัดจมูกด้านเดียวนำมาก่อนนะคะ หรือว่ามีอาการเรื่องน้ำมูกที่ขุ่นเลือดปน หรือว่าเสมหะมีเลือดปน บางคนอาจจะมาด้วยเรื่องเลือดกำเดาไหล ซึ่งทำให้ตรวจแล้วสามารถเจอเรื่องของตัวมะเร็งหลังโพรงจมูกได้ค่ะ นอกจากเรื่องของอาการทางจมูกแล้วก็จะมีอาการทางด้านหูที่เป็นอาการแสดงอย่างหนึ่งของคนที่เป็นโรคมะเร็งหลังโพรงจมูกนะคะ คือมักจะมาด้วยเรื่องของ หูอื้อ ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนเป็นเรื่องของเสียงในหูที่ผิดปกติค่ะ การได้ยินอาจจะลดลงได้ด้วยค่ะ บางคนมาด้วยเรื่องของระบบประสาท คือเรื่องปวดศีรษะเรื้อรังนะคะ หรือบางคนมีเรื่องของชาบริเวณใบหน้า มีเรื่องตาเข ตามองเห็นภาพซ้อน มองไม่ชัดนะคะ ตาพร่ามัวที่พบร่วมด้วยได้ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของชาบริเวณใบหน้าได้ค่ะ แพทย์เนี่ยจะเริ่มจากการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายคนไข้ในคนที่มีอาการสงสัย สิ่งสำคัญคือเราจะต้องตัดชิ้นเนื้อบริเวณหลังโพรงจมูกเพื่อไปตรวจพิสูจน์นะคะ ทีนี้เนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ร่วมกับการส่องกล้องเข้าไปบริเวณหลังโพรงจมูก ร่วมกับตัดชิ้นเนื้อเพื่อนำไปส่งตรวจนะคะ นอกจากนั้นอาจจะมีเรื่องของภาพถ่ายรังสีทางการแพทย์อะนะคะ ที่จะช่วยประเมินเรื่องของระยะ แล้วก็เอ่อวางแผนรักษาในคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ ซึ่งการถ่ายภาพรังสีทางการแพทย์เนี่ยอาจจะมีได้หลายประเภท เช่นเรื่องของเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือ ซี ที สแกน นะคะ แล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ หลักๆแล้วใช้รังสีรักษานะคะ หรือการฉายแสง ร่วมกับการใช้เคมีบำบัดควบคู่ไปในผู้ป่วยบางรายค่ะ ส่วนการผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่การรักษาหลักในโรคมะเร็งหลังโพรงจมูก แต่อาจจะพิจารณาร่วมด้วยในคนที่มีการฉายแสงหรือว่าใช้เคมีบำบัดแล้วอาจจะพบการเกิดซ้ำของโรคหรือหลังฉายแสงแล้วมีเรื่องของต่อมน้ำเหลืองที่คอที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ในบางรายค่ะ มะเร็งหลังโพรงจมูกสามารถหายขาดได้นะคะ โดยที่ในคนไข้ที่ตรวจพบได้เร็วและก็เริ่มรักษาได้เร็ว มีโอกาสหายขาดได้ค่ะ โอกาสที่ผู้ป่วยจะมีชีวิตอยู่รอดถึง ห้า ปีเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคนไข้เริ่มมีอาการที่ผิดปกติ หรือว่าสงสัยเรื่องของมะเร็งหลังโพรงจมูก แนะนำให้รีบพบแพทย์ใกล้บ้านค่ะ สำหรับการป้องกันมะเร็งหลังโพรงจมูกนะคะ ปัจจุบันอาจจะยังป้องกันได้ไม่ครบรอบด้านอะนะคะ แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงการพบปัจจัยเสี่ยงได้ เช่นอาหารที่ว่ามีเรื่องของอาหารหมักดอง อาหารแปรรูปต่างๆนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงการสูดดมควัน ควันไม้ แล้วก็สูบบุหรี่ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ฝากติดตามสาระดีๆนะคะ จากรายการ Doctor Care ด้วยค่ะ